ก็อากาศดีอยู่นะ
อากาศดีครับผมวันนี้
ใช่ได้ แต่ว่าดูแล้วเย็นๆก็ต้องมาแน่ฝน
โอ้แน่นอนเย็นๆฝนแน่นอนครับผม
เพราะว่ามันพายุมัน ไม่หนีไปไหน มาดูจะดูไอ้ ประเทศจีนมันโดนถล่ม
อืม
น้ำท่วมทั่วประเทศแล้วมัน
พายุมันคงเข้านะครับโซน
ไม่บอกว่าเป็น ความไอ้อะไร แม่เหล็กของโลกมันรวมที่มันอยู่ มันเอาแม่เหล็กมาอยู่ในประเทศมัน ทดลอง ดึงดูด มวลอากาศ <laughs> เกิดพายุน้ำท่วมเขื่อนแตกอ่า มันจะฮุบทะเลฮุบเกาะมันบอก แหมบอกทะเลจีนใต้ของจีนนะบอก มันจะฮุบหมดเลย <laughs> อันไหนที่มีชื่อจีนมันจะเอาหมด
เออบอกชื่อเป็น ชื่อชื่อจีนเนี่ย
เออ มันจะฮุบทะเลฮุบเกาะเกาะมันเริ่มฮุบแล้ว นี่มันกำลังทะเลาะกับไอ้ อเมริกาอยู่นี่มันมันทำผิดกฎหมายไอ้จีน ไอ้สีจิ้งผิงไงจักรพรรดิสีจิ้งผิง ไอ้ตัวนี้ตัวแสบ มันจะเอาหมดอ่ะ แม้แต่เขมรมันยังเอาอยู่เลยเนี่ย
อืม
ลาวก็เอาเลย มันจะฮุบหมดอ่ะ เสร็จนะครับเสร็จ ก็มันสร้างเขื่อนให้สร้างอะไรรถให้ลาวอ่ะ
อ๋อ
ลาวมีปัญญา ใช้มันอ่ะมันจะฮุบอ่ะ
ครับโอ้ขอบคุณครับผม
มันจะฮุบอ่ะ ประเทศไอ้